หลวงพ่อ ฉันขอโทษ ที่ไม่สามารถรักษาสัญญาที่ให้กับหลวงพ่อได้ ว่าจะดูแลเราทั้งสามคน ให้ดี โดยเฉพาะไอ้แก้ว ซึ่งตอนนี้ มันกลายเป็นเสือชื่อดัง ที่ทางการตั้งค่าหัวไว้สูงมาก ถ้าฉันไม่จับมัน มันก็คงจะโดนฆ่าตาย ด้วยกระสุนของตำรวจคนอื่นๆ ฉันจึงจำเป็น ที่จะต้องใช้งานศพของหลวงพ่อ เป็นหนึ่งในวิธี จับตัวไอ้แก้ว ฉันรู้ว่าวิธีนี้มันเลว แต่ก็ไม่ได้หวังว่าใครจะเข้าใจ แต่ฉันหวังว่า หลวงพ่อคงจะเข้าใจฉัน และอโหสิให้ฉันด้วย
เพน เพนเดี๋ยวก่อนสิเพน เพน นี่เพนหยุดก่อน เธอไปไม่ได้นะเพน
ฉันต้องไปหาพี่แก้ว ฉันรู้ว่ายังไงพี่แก้วก็ต้องไปงานศพหลวงพ่อ
เพน แต่นี่มันก็ดึกแล้วเธอจะไปยังไง
ลุงจ๊ะ ไปท่ารถจ้ะลุง
ครับ
เร็วที่สุดเลยนะจ๊ะ
เพน เพน เพนอย่าไปเลยเพน
เรือนแพ ล่อง ลอย คอยความรักนานมา คอยน้ำค้างกรุณา หยาดมาจากดาราแหล่งสวรรค์